สวัสดีครับ การเรียนรู้พิมพ์นะครับ เราก็ต้องรู้ธรรมชาติความเก่าของพระไปพร้อมกัน ถ้าดูพิมพ์ก่อนแล้วค่อยมาพิจารณาคราบเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าโอกาสที่คุณจะพลาดไม่ได้พระแท้โอกาสสูงนะครับ เพราะนั้นการเรียนรู้ของผมเนี่ยผมก็จะสอนเน้นย้ำเทคนิควิธีการสังเกตหาพิรุธนะครับ วันนี้จะสอนการดูพระ ที่ง่ายนะครับ ง่ายที่สุดสำหรับคนที่เข้าใจธรรมชาติความเก่าของพระ ให้สังเกตหลักอย่างนี้นะครับ วิธีการดูแม่พิมพ์นะครับ พระสององค์เนี่ยผมตั้งเป็นพิมพ์เจดีย์ทรงต้อเล็กเกศยาวนะครับ ทรงต้อดูยังไงว่าเป็นทรงต้อนะครับ แล้วพิมพ์เจดีย์ดูยังไงว่าเป็นพิมพ์เจดีย์พิมพ์เจดีย์เนี่ยเขาจะมีลักษณะฐานนะครับ ฐานหรือหน้าตักพระเนี่ยจะไม่มีเส้นไม่มีเส้นชายจีวรตรงนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะองค์พระเนี่ยเขาจะต่อ เขาจะต่อเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราลากเส้นจากปลายลงมาที่ฐานเนี่ยเขาจะเป็นรูปเป็นรูปทรงเจดีย์เห็นไหมฮะฝั่งนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเขาจะลากตีเส้นมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยจะชนทุกจุดจะชนทุก ทุกจุดทุกฐานของพระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเข่าแล้วก็ไหล่แล้วก็ตรง ปลายพระเกศ จะเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ สัดส่วนจะมาประมาณนี้นะครับ ทรงต้อดูยังไงว่าเป็นทรงต้อ ให้ดูที่บริเวณหน้าอกของพระนะครับเขาจะมีลักษณะลำตัวขององค์พระจะสั้นนะครับ แล้วจะมีลักษณะสั้นต้อจึงเป็นที่มาของพิมพ์เจดีย์ทรงต้อเล็กเกศยาว นะครับ เกศยาวก็สังเกตที่พระเกศเขาจะยาวนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะยาว ทีนี้พระสององค์เนี่ยเป็นพิมพ์เจดีย์เหมือนกันแต่คนละบล็อก นะครับ ให้สังเกตอย่างนี้ช่างการแกะแม่พิมพ์ของช่างเนี่ยผมจะสอนวิธีการอ่านลายมือของช่างให้ทุกคนได้เข้าใจ เพราะว่าลายมือของช่างเนี่ยเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ง่าย ๆนะครับ ทีนี้เราดูอย่างนี้ผมจะอธิบายองค์นี้ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับ เส้นซุ้มเห็นไหมฮะวิธีการดูเริ่มต้นดูเส้นซุ้มก่อนเลยเห็นไหมฮะเส้นซุ้มองค์นี้จะเล็ก เส้นซุ้มองค์นี้เขาจะมีลักษณะใหญ่เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เขาเล็กตามเส้นซุ้มมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นแขนเห็นไหมฮะถ้าเส้นซุ้มเล็กแขนเขาก็จะมีลักษณะเล็ก ถ้าเส้นซุ้มใหญ่เห็นไหมฮะแขนเขาก็จะมีลักษณะอวบใหญ่ อันนี้หลักวิธีการอ่านลายมือของช่างในยุคสมัยรัชกาลที่สี่นะครับก็ผ่านกาลเวลามาร้อยกว่าปี คุณใช้เทคนิคนี้นะครับ คอยสังเกต นะครับ แต่วิธีการสังเกตหรือวิธีการเรียนรู้เนี่ยพยายามอ่านลายมือ ของช่างให้เข้าใจ แล้วก็หาพิรุธธรรมชาติความเก่าของพระให้ให้ให้พบเจอนะครับ มันมีอะไรที่ซ่อนเราอยู่ที่เราสังเกตไม่เห็นหรือคนทั่วไปเนี่ยไม่มีความรู้เนี่ยเขาไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเป็นเซียนพระเนี่ยเขาจะรู้นะครับ คนที่เล่นพระมาสิบปียี่สิบปีแล้วเป็นสายพวกเบญจภาคีเนี่ยถ้าเขาเห็นพิมพ์บ่อยๆเขาจะเริ่มจับจุดได้นะครับตอนนี้ผมสอนแนะนำแบบนี้นะครับบางคนก็จะเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มรายละเอียดของพระขึ้นมานิดนึงแล้ว นะครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับการฝึกทักษะของแต่ละคนไม่เหมือนกันตรงจุดนี้แหละครับที่เซียนพระเขา ไม่ได้สอนนะครับเพราะว่าถ้าสอนแล้วเนี่ยความรู้ของเขา จะสูญเปล่าก็คือว่าเขาจะเป็นเซียนต่อไปไม่ได้เพราะหนึ่งคนทั่วไปรู้หมดเขาก็จะทำมาหากินกับอาชีพตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะนั้นตรงจุดนี้แหละคำว่าประกาศสิทธิ์เซียนคือชี้เป็นชี้ตายจะไม่มีคำนี้ ในวงการพระนะครับทีนี้เรามาดู นะครับ เราดูพิมพ์แล้วนะครับเราก็มาส่งดูธรรมชาติความเก่าของพระ นะครับเราส่งเราเห็นเม็ดคราบเม็ดผดเห็นไหมฮะ เราเรียนรู้เราดูคราบเราดูพิมพ์แล้วนะครับทีนี้เราก็ดูคราบ ธรรมชาติความเก่าของคราบกรุนะครับพระอันนี้นะครับคราบเดิมเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นผิวลักษณะแบบนี้เขาจะมีลักษณะที่สกปรกไปด้วยคราบขี้ฝุ่น นะครับ พระนี้เป็นพระที่ผ่านการล้างแล้วนะครับเห็นไหมฮะคุณจะเห็นความสะอาดของผิวที่ เราได้จัดการล้างเอาคราบพวกขี้ดินออก ขี้ฝุ่นขี้กรุที่เขาจับอยู่บนผิวพระเห็นไหมครับบางจุดบางตำแหน่งเนี่ยเขายังมีคราบเป็นฝุ่นละอองเล็กๆเห็นไหมฮะตรงจุดเนี้ยแหละคือจุดในการวิเคราะห์พระแท้นะครับเพราะว่าของปลอมเนี่ยเขาจะไม่มีคราบฝุ่นละเอียดฝุ่นละอองเล็กๆแบบนี้ถ้าคุณใช้กล้องที่มีกำลังขยายสูงๆเนี่ยคุณจะเห็นเป็นผลึกของแคมไซต์นะครับวิธีการดูพระเนี่ยคุณต้องใช้หลัก หลักการในการสังเกตคือหนึ่งดูด้วยตาเปล่าสองดูด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ สาม ดูด้วยกล้อง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ แล้วก็จะ พัน เอ็กซ์ พัน เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรคุณไม่เคยเห็นอยู่แล้วนะครับว่าพระแท้เนี่ยเขาจะต้องมีลักษณะเนื้อหาเป็นแบบไหนพระปลอมก็เหมือนกันนะครับพระปลอมเขาก็จะมีเนื้อหาที่มีการแปรเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นคุณเอาวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์แบบลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเขาไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณใช้หลักวิทยาศาสตร์แต่คุณไม่มี master นะครับ master ก็คือองค์พระต้นแบบนะครับในการดูคุณไปยึดหลักความคิดของของคุณเองนะครับในการที่คุณมโน แล้วก็เข้าใจไปเองนะครับเพราะว่าพระแท้เนี่ยผมยื่นให้เขาดูเขายังบอกว่าเป็นพระไม่แท้เขาว่าวิทยาศาสตร์ว่าเนื้อพระละเอียดไปนะครับ แล้วก็พูดออกมาว่าพระสมัยก่อนโรงโม่โรงโม่หินหรือว่าโรงโม่ปูนเนี่ยเขาไม่โม่หรือบดได้ละเอียดประมาณนี้ อันนี้คือการให้เหตุผลของวิทยาศาสตร์ มันไม่ได้เกี่ยวหรือว่าไม่ได้สัมพันธ์กับทฤษฎีที่เขาตั้งขึ้นมาเลยเห็นไหมครับตรงจุดนี้แหละที่ผมจะ พยายามจะไขข้อข้องใจให้ทุกท่านได้ ฝึกวิเคราะห์กันด้วยนะครับทีนี้เนื้อหาเนี่ยเราสังเกตดูเนื้อที่บริเวณตรงด้านหน้าเห็นไหมฮะด้านหน้าตรงนี้จะถูกจับสัมผัสบ่อยๆเห็นไหมครับกับบริเวณที่เป็นเส้นซุ้มที่นูนขึ้นมาเห็นเนื้อเขาจะแตกต่างถ้าเป็นเนื้อปูนใหม่หรือทำใหม่เนี่ย เนื้อปูนเขาจะไม่เป็นสีออกแบบนี้ ถูกไหมครับ หลักการง่ายๆนะครับมันแค่เราหาพิรุธหาร่องรอยธรรมชาติองค์นี้จะมีขอบเป็นขอบกระด้ง ซึ่งเป็นพระที่พิจารณาง่ายเนี่ยพิมพ์นี้นะครับมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับยิ่งค่าผู้นี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าพระแบบนี้มีแค่หนึ่งเดียวในโลกนะครับเพราะว่าผมเจอแค่อย่างละหนึ่งองค์ไม่ได้เจอเยอะขนาด เป็นสิบองค์เหมือนกันแบบนี้นะครับมันหาไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะธรรมชาติความเก่าบอกรายละเอียดของเราได้หมดเลย นะครับพิมพ์ทรงเนี่ยเป็นการอ่านลายมือจุดเริ่มต้นนะครับถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณไปดูพิมพ์ก่อนเรียบร้อยนะครับเสร็จโจรนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับชัดๆดังๆด้วยนะครับใครจะมาพิสูจน์กับผมจะเป็นเซียนเบอร์หนึ่ง ผมก็พิสูจน์ด้วยความรู้นะครับด้วยความเคารพทุกคนอยู่แล้วนะครับ เราต้องใช้ความรู้เข้ามานะครับวิเคราะห์การเรียนรู้ทุกอย่างมันต้องมีหลักการของ ตัวมันเองนะครับไม่ใช่เอาหลักของ เราเองหรือว่ามโนไปเอง เราเรียนรู้สืบจากสิ่งที่เราไม่รู้เราไม่เคยเห็นนะครับเราก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เขารู้ที่เขาเคยเห็นแล้วเราก็เอาพระหรือมีพระแบบนี้เนี่ยไปถามข้อมูลบางทีก็ตรงบ้างบางทีไม่ตรงบ้างเราก็วิเคราะห์คนที่เราไปถามเขาด้วยเพราะว่าคนหนึ่งคนนะครับเขาไม่ได้รู้พระกุ ได้ทั้งหมดที่ผมอยู่กับพระนี้อยู่เพราะว่าเราศึกษาจากพระเหมือนกับอย่างที่ผมเขียนไว้นะครับ จำรูปแบบในตอนแรกนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องลืมรูปแบบหรือแกล้งลืมรูปแบบที่เราจำในตอนแรกไปแล้วปรับตัวเองนะครับปรับตัวเองเพื่อต่อยอด ให้ความรู้ตรงนี้มันสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะนั้นการเรียนรู้นะครับมันจะต่อยอดของเขาเองได้ไม่ยากนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งเห็นไหมฮะเส้นซุ้มเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพที่ผมขยายนะครับคาบเห็นไหมฮะคาบทุกองค์ที่ผมส่งขยายด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะมีตะกันปูนเห็นไหมฮะเขาจะมีเม็ดผดแล้วก็มีเป็นคราบเป็นคราบเป็นการงอกนะครับคุณต้องดูการงอกของเนื้อปูนเก่าให้เป็นนะครับเขาจะเป็นผิวเหมือน เหมือนกำมะหยี่นะครับหรือเหมือนกับตีนตุ๊กแกหรือตีนจิ้งจกนะครับถ้าคุณเห็นตีนจิ้งจก อย่าอย่าไปดูตรงที่ความเหนียวของเขาให้ดูที่ตีนจิ้งจกเนี่ยเขาจะเป็นเอ่อเป็นตะปุ่มตะป่ำนูนๆขึ้นมานะครับเหมือนกันพระพวกนี้เขาจะมีการงอกเห็นไหมฮะเนี่ยธรรมชาติของเขาสร้างพระ ขึ้นมาด้วยการเวลานะครับมนุษย์หรือว่าคนอย่างเรานะครับคนที่ทำพระปลอมเนี่ยพวกนี้ทำไม่ได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมจะต้องพูดย้ำเสมอทุกคลิปวิดีโอนะครับว่าของปลอมเนี่ยคุณไปถามคนที่ทำปลอมพระนะครับเขาไม่สามารถทำคราบทำผิวแบบนี้ได้เพราะว่าถ้าเขาเอาไปทำให้มันเกิดคราบหรือแช่น้ำเนี่ยมันยิ่งยากนะครับพระพวกนี้นะครับมันแช่น้ำมันเนื้อมันจะระเบิดเนื้อมันจะละลายนะครับ ต่อให้คุณแช่เป็นปูนซีเมนต์เนี่ยเอาปูนซีเมนต์มาเป็นส่วนผสมแล้วคุณไปแช่นะครับเนื้อมันก็ไม่มีการงอกของเขาเกิดขึ้น คือคุณรู้คุณรู้หลักอยู่แล้วนะครับว่าคุณเคยเห็นพระแท้แล้วผิวของเขาความรู้สึกของเขาเหมือนกับการที่คุณดูเหรียญพระนะครับเหรียญถ้าเป็นเหรียญปั๊มนะครับผิวจะต้องเรียบตึงถูกไหมฮะแต่ถ้าคุณไปเจอผิวที่เป็นเม็ด เม็ดผดหรือเม็ดสาคูเรียงกันเล็กๆเนี่ยคุณตั้งตั้งข้อสังเกตว่าพระแบบนี้ไม่น่าจะดีถูกไหมฮะ <coughs> เหมือนกันกับการ การดูพระเนื้อผงนะครับ เราดูที่ผิวของเขาที่จะต้องมีเม็ดผดหรือว่ามีเม็ดงอกขึ้นมาถ้าเป็นผิวเรียบตึงเนี่ย เราต้องสันนิษฐานเอาเองได้นะครับว่าเกิดจากการใช้หรือเปล่า เราดูง่ายนะครับพระใช้กับพระไม่ใช้เพราะนั้นถ้าพระไม่ใช้แล้วผิวเรียบตึงปูนเรียบตลอดทุกจุดเลยนะครับตรงนี้ตั้งข้อสังเกตไว้ไม่น่าจะดี นะครับกลับกันกับการดูเหรียญนะครับ เพราะนั้นความรู้ตรงนี้เนี่ยมันจะสวนทางกับการเป็นเซียนเหรียญเห็นไหมฮะคราบต่างๆเนี่ยจะเห็นเป็นธรรมชาติของเขาเกิดขึ้นเองทั้งหมดทุกจุดเห็นไหมฮะ รายละเอียดของเขาจะมีคราบน้ำปูนคราบน้ำมันตังอิ้ว คราบที่เราเห็นเป็นธรรมชาติผ้านี้ผ่านการล้างนะครับเห็นไหมฮะ เป็นพระที่ต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับแล้วก็ศึกษาจากของจริงของแท้เท่านั้นนะครับโอกาสที่คุณจะผิดพลาดมีน้อยเห็นไหมครับ อันนี้สององค์ผมก็อธิบายจบ เพราะนั้นบางคนเนี่ย ผมจะบอกเคล็ดลับ บางคนดูแค่ตรงนี้นะครับถ้าไม่มีเขาเขาไม่ดูเลยเขาจะดูตรงนี้ถ้าไม่มีตรงนี้เขาวางเขาบอกว่าแบบเนี้ยไม่มีไม่มีแบบเนี้ยเก๋เห็นไหมฮะเนี่ยแล้วเป็นค่าแบบนี้เป็นค่าแบบนี้คุณไปตีพระแบบนี้เก๋ เห็นไหมฮะเขาจะกำจัดพระที่ เขาต้องการให้เป็นพระปลอมนะครับแล้วก็จะเล่นพระอันนี้แล้วก็เชียร์ว่าพระแท้เนี่ยหายากผมซื้อมาองค์หนึ่งสิบสองล้านองค์ละเก้าล้านแปดล้านเจ็ดล้านสิบล้านนะครับ ใครก็พูดได้ถ้าเป็นเซียนระดับระดับประเทศคนรู้จักกันทั้งเมืองเนี่ย เขาพูดใครพูดอะไรก็ต้องเชื่อถูกไหมฮะไม่จำเป็นนะครับคุณต้องมีข้อมูลหรือมีเอกสารอ้างอิงหรือว่ามีใบเสร็จ นะครับแต่การซื้อพระเนี่ยราคา <coughs> ประมาณนี้มันต้องมียอดโอนตังหรือยอดเบิกเงินจากธนาคาร นะครับ แต่สิ่งตรงนี้นะครับเรา ไม่ต้องไปสืบนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ สืบแล้วมันก็ไม่ได้ความจริง นะครับเซียนพระก็คือเซียนพระนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่จะ เยอะมากมาย เราเรียนรู้เราศึกษาพระเพื่อต้องการให้พระคุ้มครองเรานะครับเราไม่ได้ต้องการให้เราเนี่ยต้องไปคุ้มครองพระอันนี้ผมแถมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในการดูพระ พิมพ์พิมพ์นี้อันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายที่ พบเจอน้อยและหายากเซียนก็จะเล่นในลักษณะแบบนี้อีกนะครับเขาจะเล่นพิมพ์ที่เป็นเส้นซุ้มปิดข้างหนึ่งแล้วก็เปิดข้างหนึ่งเห็นไหมฮะเนี่ยคือลักษณะของเซียนพระนะครับด้านนี้จะเปิดเห็นไหมฮะด้านนี้จะเป็นลักษณะเส้นซุ้มปิดเห็นไหมครับเขาจะเล่นแบบนี้แล้วแล้วบริเวณช่องไฟตรงนี้จะถ่างออกเห็นไหมฮะ ช่องไฟตรงนี้จะถ่างจากตรงนี้แคบแล้วก็จะถ่างออก เห็นไหมครับฐานทั้งสามอย่างเนี่ยมันจะดู ตามตามตำราที่เขาเล่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมเส้นบังคับพิมพ์วิ่ง วิ่งตัดกันเห็นไหมครับ แล้วก็ส่วนเส้นซุ้มการหดตัวของเขาก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเห็นไหมอันนี้คือด้านหลังด้านหลังเนี่ยเนื้อเขาเป็นเขาเป็นเนื้อปูนลักษณะปูนใสเห็นไหมเขาผ่านการใช้มา ลองส่งดูนะครับเราแทบไม่เห็น มวลสารอะไรเลยนะครับแต่เนื้อเขาเป็นหินอ่อนไปแล้ว เนื้อเขาจะเป็นเนื้อละเอียดนะครับไม่ใช่เป็นเนื้อหยาบเหมือนกับพระ ฝั่งวัดอินทร์เห็นไหมฮะ อันนี้คือรอยที่ ผิวเนื้อกระเทาะไปเห็นไหมฮะ เราก็ส่องดูเนื้อของเขาศึกษาแล้วก็จำกฎเกณฑ์ต่างๆธรรมชาติความเก่าของเขาไว้นะครับเส้นซุ้มก็อย่าทิ้งนะครับ รายละเอียดต่างๆเห็นไหมฮะตรงนี้คือจุดที่เขาจะเล่นองค์นี้ราคา องค์นี้ราคาไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ ในราคาที่ผมประเมินแค่ เซียนซื้อเข้านะครับแต่เซียนขายออกเนี่ยองค์นี้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดล้านถึงสิบล้านได้นะครับเพราะว่าพวกนี้ถ้านำไปตรวจด้วยวิทยาศาสตร์พวกนี้ผ่านหมดนะครับ แล้วก็เราจะต้องหาครูบาอาจารย์ที่เก่ง เหนือกว่าเรานะครับไว้เป็นที่ปรึกษา นะครับ วันนี้ก็จะสอนให้ทุกคนได้เห็นธรรมชาติความเก่านะครับเดี๋ยวผมจะอ่านคำถามนะครับผมล้างพระด้วยน้ำยาด้วยยาสีฟันนะครับน้ำยา พระกุ ครับล้างหลายครั้ง มากล้างไม่ออกครับคราบกรุ ใช่คุณต้องไปลองล้างแล้วก็ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับคราบแบบนี้นะครับล้างออกหรือไม่ออกเนี่ยเป็นตัวบอกความเก๊แท้นะครับแต่เราอย่าไปฟังคนอื่นว่าพระแบบนี้เก๊ปลอมไม่เก่าไม่แท้ไม่ถึงไม่ใช่ นะครับ มันหาที่ลงไม่ได้นะครับพระพวกนี้ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยมันต้องมีอยู่เต็มสนามถูกไหมฮะ พระปลอมมันต้องมีอยู่เต็มสนามมีทุกที่ไปที่ไหนเจอนะครับสมเด็จปลอมองค์ละยี่สิบบาทคุณเคยเห็นไหมครับเนื้อหาดูไม่ได้ นะครับพิมพ์ก็ไม่ตรงนะครับอะไรก็ไม่ตรงบางองค์ก็ปิดทองมาบางคนก็มีคราบมีความเก่าเขอะมาอะไรพวกนี้นะครับมาให้ผมดูเนี่ยดูแป๊บเดียวก็ ต้องบอกแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ไม่แท้ไม่ถึง นะครับเราก็ต้องอธิบายเขายืดยาวนิดนึงนะครับมันก็ถ้าถามมาสักพันคนเนี่ยวันหนึ่งผมไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ถือว่าผมเอามาสอนเอามาเฉลยวิเคราะห์ในไลฟ์วิดีโอสดตรงนี้เลยนะครับคนที่กำลังศึกษาสอบถามเนี่ย ก็จะได้เห็นได้ฟังนะครับพระปลอมศึกษาเนื้อศึกษาคราบศึกษาพิมพ์ นะครับพยายามดูเส้นซุ้มบ่อยๆนะครับฝึกจำไว้เส้นซุ้มคุณต้องเริ่มหัดตั้งแต่วันนี้เลยนะครับถ้าคุณที่ยังดูพระไม่เป็นนะครับแต่ก็ต้องฝึกดูเส้นซุ้มนะครับว่าเส้นซุ้มแบบไหนเก่าแบบไหนหดแบบไหนมีอายุนะครับแบบไหนใหม่ เนี่ยพยายามไล่ดู ไล่ไปทีละจุดทีนี้คุณก็จะแยกวิเคราะห์ออกแต่ถ้าคุณดูภาพรวมเนี่ยคุณแยกไม่ออกหรอกครับเพราะว่าตอนที่ผมเรียนใหม่ๆเนี่ย เขาก็พระมาให้ผมดูผมบอกว่าดูยังไง ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะว่า เราไม่ไม่รู้หลักแล้วก็จับหลักไม่ได้เพราะนั้นจุดที่ผมกำลังเริ่มคือผมก็ต้องเอาดูเส้นจุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นจุดที่ผมดูก็เส้นซุ้มเนี่ยง่ายที่สุดนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าด้านหน้าขององค์พระนะครับจำ จำลักษณะของแม่พิมพ์ของเขาไว้นะครับส่วนเนื้อหาเนี่ยเราต้องไปดูกับของจริงนะครับส่วนแม่พิมพ์เนี่ยเราไปฝึกดูในตำราได้นะครับตำราผมซื้อมา หมดเงินไปเป็นหลายหมื่นนะครับเพื่อความรู้ของตัวเองก็คือเหมือนกับเราซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะครับสะสมไปนานเข้ามันก็เยอะขึ้นจนบางทีผมหนังสือมาเนี่ย มีประมาณเป็นร้อยกว่าเล่มนะครับ เก็บไว้ก็ลกก็ยกให้คนอื่นต่อไปตอนนี้มันก็เป็นหนังสือที่มีค่าขึ้นมาไปหาอีกก็ไม่เจอนะครับ ทีนี้เราเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็พยายามเริ่มจะเข้าใจอะไรที่ยากขึ้นก็จะเข้าใจง่ายขึ้นอะไรที่มันกำกวงเนี่ยความรู้มันก็จะสอนเราเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพระพิมพ์สังกติที่มีคราบงอกนะครับคราบงอกเนี่ยสำคัญนะครับมันสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เล่นพระแบบ เขาเรียกปลอดภัยไว้ก่อนเหมือนกับเขาเรียกว่าอยู่ใน safety zone นะครับ พระแบบนี้นะครับ ของปลอมทำไม่ได้ นะครับผมบอกตรงนี้เลยนะครับแล้วให้คุณทำมาด้วยนะครับไม่มีใครทำหรือว่าคิด คิดไม่ถึงทำแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำเพื่ออะไรนะครับอันนี้มันเกิดจากธรรมชาติของเขานะครับมันไม่ได้เกิดจากฝีมือของมนุษย์ทำขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นก้อนลักษณะแบบนี้อันนี้มันไปโดนการ ชะล้างหรือถูเนี่ยมันก็ไม่เป็นกาบไม่เป็นเส้นนะครับเราดูตรงจุดนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเขาจะเป็นเส้นซ้อนเรียงเรียงกันอยู่ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าแบบนี้ใครบอกว่าเซียนพระบอกว่าปลอมอีกนะครับ ผมว่าเราต้องเลิกเล่นพระแล้วก็ต้องเลิกเชื่อเซียนพระนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย บอกตรงกันข้ามกันกันหมดแต่อธิบายหรือหาข้อสรุปไม่ได้ นะครับอันนี้แหละคือเซียนพระเมืองไทยนะครับ เราต้องเรียนรู้เขาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเรามีพระแท้เนี่ยไปถามเขาเนี่ยปลอมปลอมปลอมแต่เขาอธิบายให้เราเข้าใจไม่ได้ทั้งหมด อันนี้เราจะต้องเลิกถามหรือเลิกเรียนรู้ไปได้เลยนะครับเราก็ต้องหันมาศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองก็หลายคนนะครับก็เรียนรู้ด้วยตัวเองก็ประสบความสำเร็จเอ่อ ได้ของดีของแท้มาสะสมไว้ตรงนี้เป็นรอยที่ผมใช้กระดาษทรายถูเห็นไหมฮะ เนื้อของเขาก็จะมีลักษณะละเอียดแน่น ไม่เป็นเม็ดปูนเห็นไหมฮะคราบ ต่างๆรอยละเอียดจุดธรรมชาติความเก่าของเขานะครับจะบอกให้เราเข้าใจ เอากับสภาพในกุของ พระสมเด็จได้เป็นอย่างดีเห็นไหมฮะ รอยกระเทาะเนี่ยสำคัญนะครับรอยกระเทาะเนี่ยจะสอนให้เราเอาถึงพระสมเด็จแท้ได้นะครับเพราะว่าของปลอมเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเห็นบริเวณตรงขอบเห็นไหมฮะเขาจะมีเนื้อเขาจะยกขึ้นมาเห็นไหมฮะตรงขอบเขาจะยกขึ้นมานิดๆอันนี้คือการตัดบนเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมฮะเนื้อของเขาจะแห้งเห็นไหมฮะแต่ตรงเส้นซุ้มเนี่ยเขาจะดูลักษณะมัน นะครับการปีแตกก็เป็นรอยที่เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติช่องไฟ รายละเอียดของฐานทั้งสามหน้าตักพระการวางมือ ให้จำรายละเอียดตรงนี้ไว้ให้แม่นนะครับ การวางวางมือแล้วก็การแกะเส้นซุ้มเห็นไหมฮะเส้นซุ้มกับมือเนี่ยเขาจะต้อง balance หรือกลมกลืนกันพระขอบหนาหรือเส้นซุ้มหนาเนี่ยมือหรือองค์พระเขาจะดูล่ำนะครับเขาไม่มีเขาไม่มีแบบเส้นซุ้มใหญ่แล้วก็องค์พระผอมไม่มีนะครับยังไม่เคยเจอนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ต้องฝากให้ทุกคนได้สังเกตเรียนรู้ไว้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ ทุกคนจะ ละเลยหรือพลาดเยอะนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับเรียนรู้ตั้งใจนิดนึงนะครับมันไม่มีอะไรยากนะครับในการที่เราจะสะสมนะครับตอนนี้คนที่ซื้อพระราคาแพงๆเมื่อสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วตอนนี้ก็กำลังติดต่อขายคืนเซียนกันอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงลำบากนะครับของทุกท่าน ตอนนี้เราก็เก็บสะสมประมาณนี้ถือว่าตามกำลังของเราสมฐานะนะครับก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปนะครับผมก็จะคอยสอนให้ทุกคนได้เข้าใจ นะครับมันมีพระอีกหลายแบบนะครับพิมพ์เส้นด้ายมันก็จะมีอีกหลายองค์ที่มีลักษณะแตกต่างกันที่คราบกรุเนื้อหาที่แตกต่างกันเนื้อสวกก็มีเนื้อฟ้ามก็มีคือเนื้อที่เขาเรียกปูนตายนะครับแล้วก็เนื้อที่เป็นเนื้อหินอ่อนก็มีนะครับมันมีหลายเนื้อนะครับเราหาข้อยุติไม่ได้หรอกครับเพราะนั้นการศึกษาพระเนี่ยเราอย่าไปยึดรูปแบบอะไรที่ตายตัวนะครับเรียนรู้แล้วก็พยายามทิ้งรูปแบบ ออกไปบ้างนะครับแล้วก็รับรูปแบบใหม่ๆเพิ่มเข้ามาคือเหมือนกับคุณเห็นพิมพ์ตรงนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยคุณก็ต้องศึกษาเข้าเพิ่มอีกนะครับมันเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลานะครับมันไม่มีอะไรที่ชัดเจนหรือว่า ตายตัวหรอกครับเพราะนั้นการดูพระสมเด็จเนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์จริงๆนะครับมันไม่เหมือนกับพระเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยดูตำหนิแป๊บเดียวก็รู้เก๊แท้แล้วนะครับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ